มองอ่ะงามองอ่ะงามองล่ะสบายดีทุกคนสบายดีสุผู้สุคนเด้อยินดีทุกคนเข้าสู่มาตัวค่ะเกิลตอนนี้คือมาตัวอยู่สวนซาเนาะมื้อนี้มาตัวกับแม่มาสวนมาสวนแต่ว่าบ่ได้มาเก็บซาเนื่องจากว่าเก็บซาไปแล้วมื้อก่อนเนาะแม่เนาะเฮาขายซาได้หนึ่งล้านห้าแสนกว่ากีบ <laughs> บ่แม่นบาทปีนี้เป็นปีที่แบบว่าเขาเอาซาเก็บซาของโมโตเนาะเพื่อนโมโตกันเลยว่าอ่าอาทิตย์หนึ่งหรือว่าสี่ห้ามื้อได้มาได้มาเก็บซาเนาะปีนี้เก็บไปแล้วหลายเทื่อเนาะแม่เนาะ
อืม
ซึ่งแต่ละเทื่อก็ได้ประมาณล้านปลาย
ปุสุปุง
คันถ้าตีเป็นเงินกีบเงินบาทก็ประมาณ สามสี่ พันเนาะแม่เนาะ
ทง
เออ สามสี่ พันทุกหอบเลยแล้วก็สี่ห้ามื้อก็ได้เก็บสี่ห้ามื้อก็ได้เก็บถือว่าปีนี้ก็
เจ็ดมืออะไรเจ็ดมือ
เจ็ดมื้อหั่นแหละเอออ่ามื้อนี้เก็บแล้วก็ผ่านไปห้าวันวันที่หกก็มาเก็บเนาะแม่เนาะ
อืม
วันที่หกเลยวันที่เจ็ดเฮาก็มีเวลาก็มาเก็บส่วนหลายก็จะมีเวลาหั่นแหละเพราะว่าเฮาเฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตรแบบนี้แบบเกษตรพอเพียงมื้อนี้คือบ่ต้องมาพาทุกคนมาเก็บผักกาดแล้วก็มาเสียหญ้าอยู่สวนผักเนื่องจากว่าฤดูแล้งแบบนี้อ่าฤดูไร่ตอนนี้คือฤดูเฮ็ดไร่เนาะแม่เนาะแต่ว่าผลปลูกจากไร่เฮายังบ่ได้เทื่อก็เลยว่าเฮาต้องได้ปลูกผักเนาะแม่เนาะ
อืม อืม
เพื่อเพื่อลดการใช้จ่ายตอนนี้คือนี่อันนี้คืออาคายุคาเบาอาคาจะเอิ้นหยังแม่นี่นะ
ฮูชิลีคูฮูนาฮูชิลี
ฮะ หุ่นน่ะหุ่นชิลิ อ้าวถ่ายดีๆตัวถ่ายดีๆหุ่นน่ะหุ่นชิลิอาคาจะเอิ้นเอ๊ะแม่แม่แม่ไม่ต้องหัวเราะไม่ต้องหัวเดี๋ยวมันจะกินให้เบิงอันนี้คือเราสามารถกินได้เลยอืมมันจะมันๆหน่อยนึงนะแม่เนาะ
อืม
มันๆแบบ
มาทุลีด้วย
คือมักถั่วดินหั่นแหละเออตอนนี้คืออืมอร่อยเฮาได้กินทุกปีเลยต้นอันนี้นะมันมักทุกปีเลยเนาะแม่เนาะ
อืม
แดดอยู่ดอยแฮงบ่คือแดดอยู่ดอยก็ฮ้อนคือกันเด้อฮ้อนแฮงๆเนื่องจากว่าช่วงนี้คือเขาหากะจูดไฮ่แล้วแล้วเนาะแม่เนาะก็เลยว่าอากาศมันจะอ้าวแต่ว่าวันก่อนนี่ฝนตกเนาะก็เลยว่ารู้สึกสดชื่นขึ้นน้อยนึง
อืม
โอเคไปเนี่ยคุณแม่ค่ะสบายดี
สวัสดี
ไปอืมอร่อยไผสิกินเด้โอ้เสียงนกไปค่ะแล้วแม่ตัวยังจะมีเงาะป่า <laughs> ยังจะมีเงาะป่าอยู่ถงนี่เนาะเอ้ยอยู่อันนี่เนาะกระตานี่เนาะอืม อันนี้จะเป็นเงาะป่ากินอีแม่เขาก็ว่าที่โกโลจ่าเจมเงาลงกินน้ำกันก็บ่เป็นหยังแม่ว่าบ่ได้เป็นพิษ อันนี้คือเงาะป่าซึ่งเขาจะเอามาให้หลายมื้อที่แล้วเนาะแต่ว่ามันจะเป็นหน่วยน้อย แต่ว่ามันหวานเลยทุกคนเขาจะบ่กลืนแกน เพราะว่าแกนมันก็ค่อนข้างว่าใหญ่หน่อยนึงอืมขอโทษขออภัย วันซื้อนี่มาเก็บซาแต่บ่ได้ถ่ายบรรยากาศเนื่องจากว่าฟ้าวโพดเพราะว่าสวนเฮาแบบซาหลายเนาะย่านเก็บบ่หมดก็เลยว่าโหคือฮะหลายคนมาก มีคุณป้า มีคุณน้า มีคุณแม่ แล้วก็มีน้องนะคะนี่มาเก็บวันวันซื้อเนี่ย เดี๋ยวประมาณสี่มื้อเราก็จะได้มาเก็บเนาะอืม ไปเสียหญ้าอยู่สวนผักกัน ไปแม่ อีกแล้วค่ะ จะกิน จะกินอ่าจะเคี้ยวหมากค่ะ คุณหมอบอกคุณแม่ว่ายังไง ไม่ให้ ไม่ให้เคี้ยวหมากใช่ไหม ใช่ไหมงือแม่เมา
อืม
ใช่เหรอ
อ่า
อันนี้จะเป็นปูนะทุกคนเบิ่งไหมบ่อยากให้แม่กินเลยไม่อยากให้แม่เคี้ยวเลย ที่จริงเขาบ่ได้กลืนดอก เขาจะโทมน้ำน้ำมันทิ่มเนาะ แต่ว่าเขาจะกลืนไว้จะ <laughs> รู้สึกว่าแม่ผอมลงนะคะ ช่วงนี้คือ
ไป
พอมันตัวเฮ็ดสวนยางเดียวแล้วก็แม่ไปห่อไห้ทุกมือเลย ตากแดดเนาะ
อืม
ไป ไปกัน อืมมาเลยมาเลย สวนมีตัวเอง
จ้ะ
โอเค เมื่อมาฮอดอยู่ลุ่มๆเนี่ยโมจะพาทุกคนไปเบิงหมากนัดกัน ทุกคนจื้อแม่นบ่แม่โตกับแม่มาอนามัยสวนหมากนัดเมื่ออาทิตย์ก่อนๆตอนนี้คือหมากนัดเป็นหน่วยใหญ่ๆแล้วไดนี่ให้เบิงหน่วยบ้ากหลายๆทุกต้นเลย ทุกต้นเลย มีหมากหมดเลยนะครับนะครับ นี่ อืม เห็นบอเห็นบอ มีหมากทุกต้นเลยบรรดาทาน นี่เห็นบอ ว้าว จะได้ จะได้ขายหมักนัดแล้วเนี่ย ดูดิ อืม มีทุกต้นเลย นั่นก็จะเป็นสวนยางอีกอีกอ่าประมาณห้าปีเขาจะได้รายได้จากสวนยางนี้เนาะ เฮ้ โอเค ลงมาลุ่มพี่แล้วก็ จะมีสวนผักกาด กับสาลีที่จริง ที่จริงสาลีสวยมาก แต่ว่า บ่มีแกนของมันคือแกนของมันคืออ่าอีแม่ได้เอาไปตากแดดแล้วก็เอาไปมัดไว้อยู่อัน <laughs> บ่อนเลี้ยงไก่แล้วก็ ไก่กินหมดแต่ว่าอยู่เรือนแม่ป้ามีหลายอยู่เดี๋ยว มื้อใดว่างๆอีกเนาะ จะมาปลูกอีกแต่ว่า จิไปปลูกอยู่ไร่ดีกว่าเนาะเพราะว่าเหาะไร่เหาะอะไรทำไมแล้วแล้วแล้วก็เราก็ จะไปปลูกอยู่สวนใหม่ดีกว่านี่ สวนเก่าก็ สาลีข้าวโพดนะคะ สวย เออสาลีนั่นแหละ งามบอทุกคน แล้วก็ผักกาดนี่ผักกาดก็สวยตาม ตามท้องเรื่อง <laughs> นี่ งามบองามบอนี่ผักกาดมาเก็บกินเด้อแต่ว่ามันจะแบบมีหญ้าปนเดเนาะ นี่หลายแฮงเลยบรรดาทาน เห็นบ่ ต้นสาลี หาบฝนเมื่อวานก่อนนี่แล้วก็สดชื่นเลย นี่ อันนี้มีหญ้าได้มีผักได้ปน มีผักโขมที่แม่ปลูก ก็สวยสวย นะคะ โอ้คุณแม่ผักอันนี้น่าอร่อยมากเลย เห็นบ่ ผักโขมแม่ปลูก ผักกาดแม่ปลูก งามสารพัดทั้งผักทั้งหญ้า นี่ นี่ ดูดิ สวย ต้นข้าวโพดก็สวยสวย มาเบิ้งพี่คดีพริก ผักโขมคือสวยงามธรรมชาติมากเลย อู้ อาจจะอยากพัดโดใช้มาเนาะจะมือซึ่งเอามาเหมา นี่ แต่ว่าแม่ แม่หวานทีเกิน ผักบ้งแด นี่ผักบ้งเป็นแถวเลย ใครมาเก็บกินก็มาเก็บกินได้นะจ๊ะนะจ๊ะนี่เห็นบอ โอ้หลายแหงเดี๋ยวจะเก็บ ไปฝากข้าเจ้าแดก่อน แม่กำลังเสียหญ้าอยู่เถิง ส่วนผักของแม่โตสวยงามมาก ทั้งหญ้าทั้งผักงามแฮงๆนี่เห็นบ่ โอ้ย สวยอะดูดิ ดูดิ ขนาดแล้วดูแรงนะเนี่ย อากาศก็ร้อนร้อนทุกคน แต่ว่า แม่กับน้องใบโตนะกำลังเสียหญ้าสวนผักบ้งผักกาดผักหอม สาลีข้าวโพด นะ ที่จริงอยากมาแต่เช้าๆเพราะว่า ตอนสวยมาแบบนี้แล้วก็อากาศจะร้อนเนาะแม่เนาะแต่ว่า ต้มน้ำแดต้มบอนหมูแดซักขอกซักเครื่องล้างถ้วยล้างบ่วง ก็เลยบ่ทันเนาะ
ปะทะ
แม่คะแม่ถ่ายให้หนูเดี๋ยวหนูจะทำ จับไว้ค่ะแม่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  จ้าจ้าแล่มาหมูมาจ้าเบออาคายา ก็จ้อนี่ที่จะที่จะมาอุ้มผ้าจ้าหรอ ห่อนอลีทุกคนห่อนอลี ทงมือกับบ่ใส่แต่ว่าบอกเลยว่าห่อนแห้งๆแล้วก็บ่ใส่ถุงมือแต่ว่าทากันแดดบกกันแดดแล้วบ่เป็นหยังเนาะเสีย อู้ ห่อน ขนาดเขตนอกยังห่อนปานนี้ตัวเมืองบ่ฮู้ว่าจะห่อนปานใด
Ngone so wale.
บ่มีหลังเงือ ผักบุ้งเดี๋ยวจะจะเก็บไปฝากอัน เขาเจ้าเด้เนาะแม่เนาะ
อืม
จะเก็บไปฝากประมาณสามเฮือนเงาก็เงาก็ก็แผลจะแม่มา
เย่
มันอยู่ยังแม่
ยำยะ
จะเก็บไปฝากคุณอาคุณอาวคุณ น้องเขานะคะ มันหลายแฮง สิไปขายอยู่ตลาดก็ บ่ได้เอาไปขายเนาะแม่เนาะมีแต่เฮ็ดพอกินจ้ะนี่แล้วก็ แบ่งให้ ญาติๆเขานะคะ ตะกี้ถามอลีแล้วว่าจะเก็บจะกินผักบ่เราว่าบ่เราว่าบ่เอาผักกาดแต่เอาผักบง ที่ได้ไปฝากน้องอาลีด้วยนะคะ จะมีผักบงกับผักกาดปนกันเนาะแม่เนาะ
อืม
เฮาก็เลยว่า โอ้ยแต่ว่ามันบ่มีหญ้าเด้แม่ตัวนี้นะ เนาะ
มันยาดมันยา
อันนี้ไม่มีหญ้าเลยไม่มีมีมีไม่กี่อัน แต่ว่าเราจะพยายามลกตัวที่น้อยแบบยุ่งยากแบบ มายุมายะให้ทิ่มเพราะว่า เพราะว่าคันถ้ามีมายุมายะหลายแล้วต้นมันจะบ่ใหญ่เนาะแม่เนาะ
อืม
จะลกไปพร้อม อันนี้จะเอาไปกิน ไปฝากไปกิน งามอยู่เนาะแต่มันบ่ค่อยแบบบ่ค่อยวื้อบ่ค่อยบ่ค่อยย้ายปานใดเทื่อเนาะแม่เนาะ
อืม
นี่ เอาปะ ผักกาด ผักกาดฤดูแล้ง ผักกาดฤดูแล้ง บ่อนนี่คือบอนปลูกผักปลูกมีของเฮือนเลยเนาะจะปลูกอยู่นี่ แต่ว่ามันก็งามทุกฤดูกาล
啊，都透明的。
อ่อนเด้เดี๋ยวจะเก็บผัก แม่เฮาบ่เสียหญ้าหรอกมื้ออื่นเช้าค่อยมาเสียบ่
嗯
เก็บผักแล้วก็กลับเลยเนาะ
嗯。
เพราะว่ามันร้อนแฮงๆร้อนอหลีจะสลบแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปตัดใบตองแล้วก็เก็บผัก นี่ใบตองอยู่ที่นี่ค่ะ
怎么都啊？
อืม
怎么都嘞？
ยาวเกินบ่
嗯。
บ่เดี๋ยวตอนนี้โอโตจะเด็ดจะลกผักไปตอนสามเฮือนเด้เนาะนี่นี่สวยๆเลย อันนี้จะมีต้นมักงาเด้เห็นบ่แม่ปลูกมักงานี่ครับอ้ายสวยๆทั้งนั้นเลย ไปขายอยู่ตลาดก็มีคนเอาอยู่แต่ว่าบ่ไปขายดีกว่ามันบ่อยากไปนั่งขายเนาะเพราะว่าโมโตถนัดแบบโพสต์แล้วก็ให้เขาออเดอร์มาแบบเนี้ยแต่ว่าเอาไว้คราวหน้าก่อน ตอนนี้เอาไปเอาไปฝากญาติญาติให้ญาติญาติทานกันก่อนนะ ผักออร์แกนิกนะคะนี่คุณแม่เป็นคนเป็นคนขยันมากดูแต่ผลที่ได้นะคะคุณทุกคนคือเยอะมาก เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆก็จะไปนั่งขายที่ตลาดก็เป็นได้นะคะนะคะ นี่นะคะ แดดร้อนมากแต่ก็ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศแบบนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดีต้องห่อใบตองเพราะซั้นมันจะเหี่ยวเฮ้ยอืมเดี๋ยวมาเดี๋ยวนะ
人怕自己缺多。
ก็เอาไปฝากอาลีเอาไปฝากอ่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเขานะคะแม่บอกว่าเอาไปนิดเดียวก็พอมาทางนี้คือสวยมากแต่ก็มีหญ้าปนด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาแต่เช้าๆนะคะมาเสียหญ้านะคะนี่เห็นบ่นี่เป็นหญ้านะอันที่เขียวๆนี่ไม่ใช่แค่ผักนะทุกคนมันมีอ่าไอตัวที่เป็นอ่าศัตรูพืชเออศัตรูของผักนั่นก็คือหญ้านะคะมีหญ้าด้วยนะคะ เราไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรทั้งนั้นเลย ก็เลยว่าเป็นผักที่ปลอดสารพิษ แล้วก็เป็นผักออร์แกนิกนะคะ แล้วก็ซึ่งถ้าเรากินก็จะเป็นประโยชน์แก่ร่างกายนะคะ กินผักเยอะๆนะคะ ร่างกายก็จะขับถ่ายได้ง่าย แล้วก็สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ไม่อ้วนนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาแล้วกันเนาะ พรุ่งนี้จะมาช่วยแม่กำจัดหญ้าพวกนี้นะคะ นี่ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ผักนะที่เขียวๆสวยๆเนี่ย ไม่ใช่แค่ผักนะคะ ดูดิ อันนี้คือเอามาตัวทำงานมือเดียวนะคะ จับปลามือเดียวนะคะ <laughs> ไม่ใช่แค่จับปลามือเดียวนะ จับหญ้ามือเดียว ไม่ใส่ถุงมือด้วย อืม นี่เลยเป็นอย่างนี้เลย โอ้หลายแท้แม่ หลายแท้เอาไปแบ่งเขาก็ได้อยู่มาอุ้ยหลายแท้ หลายพิลึก
他无你也嘛啦。
นี่หลายๆเลย เอาไปฝากเฮือน้องมีแลแดแล้วก็เอาไปฝากอาลีเขาแด เอาไปฝากอาวแด <laughs> นี่เก็บผักบงก่อนบัดนี้ฮ้อนเลยเนาะ อากาศมันฮ้อนเฮ็ดให้ใจเฮาฮ้อนไปนำ <laughs> อาอานี่เลย <laughs> นี่ผักสวยๆจะกลับแล้ว เยอะมากแล้วเนี่ย พรุ่งนี้ค่อยเก็บอีกเนาะแม่เนาะ ไม่ไหวเนาะ คือมันร้อนเนาะ ใช่ไหมคะ มาก็ดูมาเพียโอ้ไม่รู้ว่าที่อื่นจะร้อนขนาดไหนเนี่ย เต็มกระตาเลย เอามาค่ะ เอามาค่ะ Thank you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  ไป แบ่งเขาโอ้ฮ้อนเดี๋ยว อีกประมาณสองสามสี่ห้ามื้ออีแม่เอามือถือให้ได้หาแน่เฮาก็ยังจะได้มาอัน เก็บซาอีกเนาะแม่เนาะ แต่ที่แน่ๆคือมื้ออื่นตื่นแต่เช้าๆแล้วก็จะมาเสียหญ้าคันถ้าบ่แม่นตอนเช้าๆนี่บ่ไหวทุกคนเฮ็ดเวียกอยู่กลางแจ้งแบบนี้น่ะเนาะ แล้วอัน
我在我个。
อ่า แล้วอันหิมาหิมาแม่ผักโฮมเป็นตาแซ่บสุด แต่ว่าอยู่เฮือนยังมีอยู่บ่เก็บดีกว่า โอ้ก็แค่มา มาเสียหญ้าแต่ว่าเสียได้แต่หน่อยเดียวแล้วก็เก็บผักไปฝากพี่น้องแดเนาะโอเคทุกคนโอ้มะม่วงปีนี้คือเยอะเลยนู่นพาทุกคนไปดูมะม่วงดีกว่าโอ้มะม่วงเยอะเลยนะแต่ว่ามันเป็นมะม่วงชนิดที่แบบเปรี้ยวเปรี้ยวจนถึงกระดูก <laughs> คันถ้าแม่นมันสุกแล้วมันจะหวานคันมันบ่สุกแล้วมันจะเปรี้ยวต้นสูงๆเลยเห็นบ่โอ้ยมันไม่ค่อยเห็นหมากเนาะแต่หมากหลายเลยสีกองอ่ะสิแท้เห็นบ่ <laughs> ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนซานี่ปีนี้คือโชคดีที่เขาเอาซาแต่ว่าคือไม่ต้องได้ว่าเนาะเก็บเทื่อนึงก็ประมาณ สี่ห้าพัน บาทเนาะแต่ว่าที่นี่คือเฮาบ่ได้เก็บเองผู้เดียวเก็บซาคือเป็นเวียกที่แบบว่าทุกคนคิดว่ามันง่ายบ่มันก็แค่เด็ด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 เอาใบมันเนาะแต่ว่ามันก็จะยากแบบเวลาเฮาเก็บหมดมือแล้วเราจะรู้สึกว่ามันเมาหั้นนะทุกคนแบบมันมีอย่างเด้บ่ฮู้ว่าคนอื่นเป็นบ่แต่ว่าโตมันโตนะเก็บหมดมือแล้วจะเพลียจะเมื่อยแบบโหเจ็บหมดเนื้อหมดโตพุ่นแหละแล้วก็มันจะแบบเออเนาะก็เลยว่ามีหลายคนมาเก็บช่วยกันเงินที่ได้ก็แบ่งกันก็เลยว่าเราจะได้เฉลี่ยละประมาณพันปลายต่อต่อเทื่อนึงหรือว่า สองพัน เนาะในฐานะเราเป็นเจ้าของสวนแบบนี้นะคือแม่เป็นเจ้าของสวนสิลุงป้าเอาอาเอ้ยอ้ายน้องเขามาเก็บช่วยกันสิก็แบ่งกันตามมื้อนั้นๆเนาะก็จะประมาณนี้ทุกคนใครมักอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เด้อตัวจะขอลาแล้วพุ่นแม่ไปป่าแล้วสบายดีสบายดีบ๊ายบาย <laughs>